อ่ะ โอเค มา อ่า ตัวของพอดีว่าสัปดาห์นี้เนี่ย มันมันเป็นข่าวเก่านะครับ ประมาณ ประมาณ มันก็ไม่เก่าเนาะ ผมว่ามันตกประมาณยังไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเก่าสำหรับบางคนนะครับ ทุกวันนี้โลกอินเทอร์เน็ตมันมันไปไว <laughs> ก็อ่ะ ประมาณว่าผมก็สนใจเรื่องนี้แล้วก็ไปอ่านมานะครับ ก็เลยเรียกว่าอาสาจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกัน อืม ก็คือวัน วันไหนนะ <laughs> วันที่ วันที่ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ที่ผ่านมาของเดือนเมษา เอ่อ เกิดไฟฟ้าดับที่ยุโรปนะครับ ซึ่งมันกระทบสามประเทศจะมี เอ่อ สเปน โปรตุเกส แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสตอนใต้เนาะ บางส่วนไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งหมด ก็คือมันเกิดเหตุการณ์ไฟดับประมาณสิบกว่าชั่วโมงเลยนะครับ เอ่อ คือ คือ คือสิบกว่าชั่วโมงถามว่านานไหม สำหรับผมคือแม่งโคตรนาน เพราะว่าโอเคเรา เราสมมุติว่า คือเขา เขา เรา เรา เราบ้านเราร้อนใช่ไหม เรา ถ้าไฟดับสิบชั่วโมงอะทุกคน เราเปิดแอร์ไม่ได้ เราร้อน เราเปิดพัดลมไม่ได้ เราร้อนมาก เออ ผมไม่รู้ว่าทุกคนมีทางออกยังไง แต่ว่ามันแต่ละคนก็มีวิธีแก้ร้อนในแบบของตัวเองใช่ไหมครับ คือฝั่ง ฝั่งเขาทุกคนจะบอกฝั่งเขาไม่ต้องเปิดแอร์ไงบ้านเขาหนาวใช่ครับ แต่ว่าบางทีผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเป็นยังไง แต่บางทีเขาอาจจะหนาวเกินจนเขาจำเป็นต้องเปิดฮีเตอร์ใช่ไหม มันเหมือนกันอะ มันเหมือนบ้านเราแต่ว่ากลับด้าน เออ ทีนี้พอเขาไม่ได้เปิดพวกนั้น แน่นอนผมไม่รู้ว่าเขาเดือดร้อนกันมากแค่ไหนนะครับ แต่ว่าจากที่เห็นเนี่ยก็มีผลกระทบเยอะนะครับ มีพวกที่ที่แน่ๆเนี่ยคือสนามบินต้องปิดใช่ไหม เพราะไฟฟ้ามันดับ มันแปลว่าสนามบินมันทำ ทำอะไรพวกนี้ต่อไม่ได้ แล้วก็พวกขนส่งสาธารณะเนี่ยไปต่อไม่ได้แน่ๆ เอ่อ เช่นอย่างพวกรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรก็ตามอะ คือ คือมันต้องหยุดอะ เพราะว่าไฟฟ้ามันดับ มัน มันไม่สามารถทำ ทำอะไรต่อไปได้เลย อืม ก็เรียกว่าเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ จริงๆผมว่าอันนี้สำคัญนะ เรา บาง บางคนอาจจะเรียกว่าไง บอกว่าเออไฟดับสิบชั่วโมงไม่เป็นไรหรอก คือ คือผมคิดว่าคุณอาจจะต้องลองจินตนาการภาพไปหลายอย่าง เพราะว่าอย่างคนเราทุกวันนี้เราติดโทรศัพท์กันมากเนาะ บางคนติดคอมติดโทรศัพท์อะไรก็ว่าไป แต่ว่า anyway อะ คุณจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า คุณจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ต เพราะว่า ใช่ คุณทุกวันเนี้ยคุณสามผมผมเห็นคนน้อยมากแล้วกันที่ ออกไปนั่งกินข้าวนอกบ้านอะ สักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือไปร้านบุฟเฟ่ต์ แม่งน้อยมากที่จะไม่มีคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นโอเคผมเข้าใจว่าบางร้านเขาเอาขึ้นมาสั่งอาหารแต่ว่า มันมันก็มีการที่แบบคุณแชทตอบเพื่อนหรือว่า เรียกว่าไงไถหน้าฟีดมันมันมีใช่ไหมครับอืม เออผมว่าแต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้คืออินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เพราะโทรคมนาคมมันล่มมันแปลว่าคุณไม่มี ไวไฟ คุณไม่มี การติดต่อสื่อสารที่เป็นการโทรหาเลย นั่นซึ่งนั่นลำบากนะครับลำบากมากๆแล้วก็ อย่างบางคนจะบอกว่าเอ้ยถ้าถ้าผมอยู่บ้านอ่ะผมไม่เล่นเน็ตก็ได้ผมร้อนผมก็อาบน้ำ ก็ ก็ได้ครับเพราะว่า แต่คุณก็อย่าลืมว่าระบบพวกน้ำอ่ะ คุณก็ต้องใช้ปั๊มน้ำปั๊มเข้าบ้านใช่ไหมแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำปั๊มเข้าบ้านคุณต่อตรงกับประปาผมไม่รู้ประปาอาจจะมีไฟฟ้าจ่ายให้คุณไหลมาให้คุณหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้แต่ว่าถ้ามันจ่ายมาได้น้ำมันก็ไม่ได้แรงใช่ไหมคุณก็ต้องแบบอาบแบบ คือผมว่าไม่ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ถ้าเราอาบน้ำโดยไม่ใช้ปั๊มน้ำมันคลายร้อนได้จริงหรือเปล่า เออเอาเป็นว่าสิบชั่วโมงมันนานนะครับแล้วก็ผมเข้าใจแล้วก็ ว่าเขาน่าจะลำบากมากนะครับบางพื้นที่ก็จะมากกว่านั้นด้วย เออแล้วก็เห็นว่าผลกระทบมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเพราะว่า เออเขาใช้เครื่องปั่นไฟมันไม่ถูกต้องแล้วก็เรียกว่าไงเขาอาจจะทำไม่ถูกขั้นตอนนะครับรวมถึง เขาใช้เทียนแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาเพลิงไหม้ด้วยก็ทำให้มีคนเสียชีวิต ไป ประมาณหนึ่งเลยนะครับเออซึ่งไม่ใช่คนสองคนนะเยอะกว่านั้น เออ ทีนี้ผมผมแค่อยากบอกว่าผม ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องพลังงานหมุนเวียนนะครับผมใช้รถไฟฟ้าผมทำโซลาร์เซลล์ผมมีแบตเตอรี่ผมชอบที่จะ ใช้สิ่งที่ พระอาทิตย์มีมาให้เรา <laughs> เมื่อผมไม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นพระอาทิตย์หรอกถูกไหมแต่ว่าบ้านเรามันเหมาะพระอาทิตย์ถ้าบ้านเรามันเหมาะกังหันผมก็อาจจะคิดเรื่องกังหันก็ได้แต่ว่า เอาเป็นว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นพลังงานหมุนเวียนพอสมควรเพราะผมคิดว่าเฮ้ยมันมัน เออมันดู บางคนที่ไม่ชอบก็อาจจะบอกว่าโหไอ้นี่มันแต่ว่าผมผมแค่ชอบอะครับบางคนเราชอบมันไม่ต้องมีเหตุผลมา รองรับอะเนาะมากมายเพราะชอบก็คือชอบครับผมก็พูดได้แค่นั้น ทีนี้เนี่ย สาเหตุหลักๆเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเผยมาแบบเป็นทางการนะครับเพราะเหมือน ตัว รัฐมนตรีของสเปนเนี่ยเขาไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแต่ว่าอธิบายก่อนว่าทำไมมันถึงล่มแล้วมัน ล่มแบบคู่กันหลายๆประเทศเพราะว่ายุโรปเขาพยายาม ต่อให้มันเป็นแผ่นเดียวนะครับยุโรปเขาเหมือนเขาพยายามรวมตัวกันให้เป็นหนึ่งเดียวเวลา สังเกตเวลาเราไปเที่ยวไงไปเที่ยวยุโรปอ่ะมันจะเป็นทัวร์ยุโรปเลยมันแทบจะไม่ใช่ทัวร์ประเทศถูกไหมเพราะพอมันเชื่อมกันเขาก็จะมองว่าเอ้ยมันก็ไปด้วยกันมันก็เหมือนกันแหละมันก็นั่ง รถข้ามกันได้เพราะว่าสุดท้ายมันแชร์กันหมดอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันมี มันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างจุดเชื่อมต่อของฝรั่งเศสกับสเปนนะครับ มันทำให้ ไฟฟ้าของของสเปนน่ะ แยกตัวออกจากยุโรปเลย ซึ่งพอมันแยกตัวออก แปลว่าไฟฟ้าในสเปนมันไม่พอครับ มันก็มีปัญหา แล้วมันก็ดับ อ่า นั่นก็เป็นหนึ่งส่วน มันอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนไฟฟ้าเส้นเดียวมัน ลากต่อกันทั้งยุโรปอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าสเปนอาจจะสุดขอบหรือยังไงนะฮะ แต่เอาเป็นว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ขัดข้องอะสเปนแม่งเหมือนแม่งตัดขาดจากยุโรป แล้วสเปนแม่งก็เลยเป็นเหมือนแบบโซนเดียวที่ ที่ ที่แยกออกจากเครือข่ายยุโรป มันแล้วมันเหมือนแบบ พอเขาออกแบบว่าไฟฟ้ามันต้องมีเท่านี้ใช้เท่านี้มันเสถีมันเสถียรแล้ว พอมันตัดไปอันนึงมันเหมือนแบบตัวแปรมันไม่ครบนะครับ มันก็เลยเกิดการที่ไฟฟ้ามันรวน แต่ว่าที่ได้รับผลกระทบหนักๆก็จะเป็นนั่นแหละครับ พวกสเปนโปรตุเกส เออ ทีนี้ เออ เห็นว่านะครับ เห็นว่า เออมันมีเหตุการณ์แปลกๆก็คือ มันเกิดการสั่นสะเทือนของบรรยากาศนะครับ มันทำให้ เอ่ออุณหภูมิมันมันมันผันผวน มันทำให้ เอ่อ มันการซิงค์ของไฟฟ้าสายแรงดันสูงนะมัน มันเรียกว่าไง มันมันล้มเหลวมันมันไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อย เกิดขึ้นได้ยาก แต่ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันที่ อันนี้เป็นพวกของ ที่ตอนนี้ มันลิสต์ออกมานะครับ ห้าหก อย่าง เป็น เป็นเหตุผลที่เขากำลังสืบสวนกันอยู่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น แน่นอนเวลามีเหตุการณ์ใหญ่อย่างนี้เนี่ย เอ่อ ประเทศใหญ่ๆ หรือว่า เอ่อ จริงๆควรจะเป็นทุกประเทศนะครับ แม้ แม้แต่ในองค์กรที่ทำงานก็เป็นกัน ก็คือเวลามีเหตุการณ์ผิดพลาดแบบนี้เนี่ย เอ่อ เราจะต้องทำการตรวจสอบสาเหตุ แล้วก็ เอ่อ แยกเหตุผลมาว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ครั้งหน้ามันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเป็นเรื่องของการที่เขาใช้พลังงานหมุนเวียน เอ่อ เยอะด้วย เยอะเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ สเปนเนี่ย เขา ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เยอะมากนะครับ เท่าที่ผม เท่าที่ผมหาข้อมูลเนี่ย เขาใช้มาพลังงานแสงอาทิตย์ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พลังงานลม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทำให้ เอ่อ เวลามันมีความผิดพลาดเช่นอย่างนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนของบรรยากาศทำให้อุณหภูมิมันแปรปรวนทำให้การซิงโครไนซ์ของ ไฟฟ้ามันไม่เสถียรอะไอ้พวกเนี้ยมันก็ มันไม่มีความเสถียรในการซิงค์ของเขาเรียกไงความถี่ขนาดนั้นนะครับพอมันไม่มีตัวตัวหลักมาเนี่ยมันทำให้มันผิดพลาดไปหมด แล้วมันก็เลย เกิดการที่เหมือนมันเหมือนพอมันเชื่อมต่อกันไม่ได้มันก็ไปต่อไม่ได้มันก็ทีนี้มันก็กระทบเป็นโดมิโนนะครับก็ ก็เลยลำบาก ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มาจากไอ้เรื่องของที่ มันมันมันมีปัญหาเรื่องของ เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อระหว่างสเปนกับฝรั่งเศสด้วยมันทำให้ เป็นความผิดปกติไปทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อแล้วเหมือนที่ที่ตัดเนี่ยเหมือนผมเข้าใจว่า มันเป็นความผิดปกติของสเปนที่มันเกิดในการสั่นนี้ฝรั่งเศส มันมีเหมือน circuit breaker เขาก็เลยตัดอัตโนมัติเพื่อไม่ให้ มีผลกระทบต่อประเทศอื่นๆ ทีนี้โปรตุเกส ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากยุโรปทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบเป็นเป็นวนเวียนนะเพราะว่า โปรตุเกสมีปัญหา ต่อกับฝรั่งเศสอยู่ฝรั่งเศสบอกเฮ้ยมึงมีปัญหาไม่ต่อผมไม่ต่อปุ๊บโปรตุเกสบอกว่าเฮ้ยแต่กูต้องการต่อว่าถ้าไม่ต่อเนี่ยไฟฟ้ากูมันไม่เสถียรเอาเอาทีนี้เอายังไงอ่ะมันก็เลยหมุนเวียนกันเป็น เออ เป็น เป็นเป็นเรียกว่าไงเป็นวงกลมแบบนี้นะครับก็ คือ ก็พูดยากกันเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องของความเสถียรในระบบไฟฟ้าแต่ว่าว่ามันก็ดูสนุกดีเหมือนกันเพราะว่าการที่เชื่อมต่อกันทั้งหมด โดยที่ มีปัญหาเล็กน้อยแล้วแก้ไขไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ถามว่าทำไมถึงมิน ไอการพึ่งพาพลังงานหมุนเวียนเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า ถ้าเขามีการใช้ผลิต ไฟฟ้าที่เป็นพลังงานถ่านหินหรือหรือหรือที่เราใช้กันนะครับ สัก สักบ้าง <laughs> สักนิดหน่อยบ้างนะครับเพื่อให้ เรียกว่าไงเป็น balance กันไม่จำเป็นต้อง ตลอดเวลาแต่ว่าเอามาเป็น backup ซึ่งกันและกันเนี่ย อาจจะ work กว่านะครับในสเกลของระดับประเทศ ก็ ก็อันนี้อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หรือว่าจนกว่าเราจะมี solution ที่มันดีแล้วก็เสถียรในการจัดการเรื่องพวกนี้ผมก็ไม่ได้เป็นวิศวกรไฟฟ้านะครับแต่ว่า เหมือนเห็นเขาก็พูดกันว่ามันเป็นเพราะว่าเขาพึ่งพลังงานหมุนเวียนสูงมันทำให้ ระบบมันไม่มีเรื่องของ ความเฉื่อยเชิงกลที่เอาไว้รักษาเสถียรภาพของระบบซึ่งผมไม่เข้าใจเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเอา feel ก็ <laughs> เอ่อเรียกว่ารู้คร่าวๆว่ามันมีปัญหาประมาณนี้อืม ทีนี้ผมอย่างที่บอกผมไม่ได้เป็นคน anti เรื่องพลังงานหมุนเวียนผมเป็นคนชอบมากนะครับ ที่ผมใช้รถไฟฟ้าทำโซลาร์เซลล์ที่บ้านเองติดแบตเตอรี่เองผมชอบนี่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้ฟังคือผมไปเห็นมา อันนี้ของ ของ อี แก ป นะครับบ้านเราทำเป็น floating solar นี่ คือ คือเขาเหมือนอย่างที่ผมเห็นนะคือเขาเอาไปทำเป็น บนเขื่อนมั้งอืมซึ่งก็จะมีทุ่นนะครับหรืออะไรสักอย่างที่มันลอยน้ำได้เนาะแล้วเขาก็เอาแผงโซล่าเนี่ยไป ไปวางไว้ ให้ไปวางไว้ข้างบนนะครับพอ เพราะว่าแน่นอนในที่บนเขื่อนน้ำบนเขื่อนเราไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยถูกไหมเราก็แค่กักมันไว้เฉย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่ที่ผมเปิดเห็นไหมมันเป็นเขื่อนแล้วเขาก็วาง ตัว floating solar ไว้เพราะว่าน้ำข้างบนเนี่ยสุดท้ายมันไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันแค่วางไว้แล้วก็ กันแล้วก็คอยปล่อยให้ชาวบ้านใช้แน่นอนตรงนี้ถ้าเกิดบาง บางทีเราจะใส่นี่เห็นไหม hydro power ก็คือ เขาเรียกอะไรนะ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเรียกว่าโรงไฟฟ้าคือมันคือ generator พลังงานน้ำอะผมไม่รู้เรียกว่าอะไร เอาเป็นว่ามันคือตัวที่รับแรงน้ำแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งบนนี้มันพอมันไม่ได้ใช้ทำอะไรอ่ะเขาก็เลยเอามาทำเป็น เป็น floating solar ก็คือ ฟาร์มโซล่าลอยน้ำซึ่งผมโคตรชอบชอบมากซึ่งผมว่าไอเดียเขาดีนะครับแล้วก็เกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย เออผมก็เลยบอกผมชอบแต่ว่า แล้วก็จากที่ผมดูมาเนี่ยเขาบอกว่ามันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่อนข้างที่จะน้อยน้อยมากนะครับ เพราะว่า เออจากตอนนี้ที่เขาลองทดลองอยู่เขายังไม่ได้เจอผล ผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็จะเห็นว่าตัวอย่างต้นๆเนี่ยก็คือเขาจะมีแต่ว่าอันนี้ ไอ้พวกเครื่องหมายอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ เรียกว่าไง ข้อ ข้อเสียข้อดีอ่าข้อ ไอ้ soaring by bird เนี่ยคือหมายถึงพวกขี้นกอะไรพวกนั้นมันผมว่า <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปที่น้ำก็ได้นะไปที่ไหนแม่งก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมแต่ว่าโอเคเขาก็ใส่ขึ้นมาทีนี้ อ่าตัวนี้เนี่ยแน่นอน concern ใหญ่เนาะเพราะว่า ตรงนี้ถ้าดูแลไม่ดีก็จัดว่าอันตรายเพราะมัน มันสายไฟเนี่ยมันต้องยาวแล้วก็มันอยู่ในน้ำถ้ามันมีปัญหาเนี่ยก็ จัดว่าอันตรายเพราะไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับ น้ำนำไฟฟ้าได้ถึงแม้จะนำได้ไม่ดีแต่ก็นำได้อ่าทีนี้ การที่จะ maintenance เนี่ยเห็นไหมเขาก็บอกว่าเออมันต้องใช้ diver ก็คือนักดำน้ำหรือว่าเรือเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไป maintenance ซึ่งก็ใช่ครับถูกต้องแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเนาะส่วนใหญ่ก็นั่งเรือไปมันก็เหมือนเราขับรถไปทำงานแหละแต่ว่ามันก็คือการ risk ของ ของของเขาซึ่งจะบอกว่าเอ้ยถ้าคุณทำบนดินคุณไม่ต้องนั่งเรือไงก็อาจจะมีข้อที่ถูกต้อง นะครับแต่ผมมองว่า มันเป็นเหมือนอีกอีกฟากหนึ่งที่เราอาจจะต้องขับรถไปเท่านั้นเอง อ่า ทีนี้ เอ่อ ตัว maintenance ตัวทำความสะอาดเขาก็ใช้น้ำอยู่แล้วนะครับน้ำที่มีอยู่แล้วก็ เอ่อ มัน มีข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับโดยที่ข้อเสียเนี่ยเอ่อค่อนข้างน้อยอ่ะทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมอันเนี้ยเขาถึงเขียนว่าเป็นข้อดีเนาะแต่ว่าผมพูดว่ามันเป็นข้อสังเกตแล้วกันก็คือมันทำให้พวก ตะไคร่น้ำ เอ่อหรือว่าพวกสาหร่ายอะไรพวกเนี้ย โตช้าเพราะว่าแน่นอนพวกนี้เขาใช้แสงแดดในการโตนะครับไอ้พวกที่มีอันเนี้ยมาบดบังเนี่ย เอ่อพวกตะไคร่น้ำเนี่ยมันก็จะโตช้าลงอย่างมากนะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยนี่เขาใส่เป็นข้อเสียไว้ก็คือ มันทำให้พวกที่ต้องการ พวกที่ต้องใช้แสงเนี่ยมัน ในการดำรงชีวิตเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วก็ อ่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีก็คือมันให้ พลังงานที่ดีเพราะว่าอุณหภูมิมันน้อยแน่นอนมันอยู่บนน้ำเนาะพออุณหภูมิมันไม่ได้สูงเท่ากับการไปวางไว้บนดินบนอะไรพวกนี้ที่แบบ เออมันก็ทำให้ efficiency ประสิทธิภาพเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ anyway เอาเป็นว่าผมค่อนข้างชอบแล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเออมันก็ มีข้อดีซึ่งผมไม่ได้มองว่าประเทศประเทศหนึ่งควรจะ ใช้แต่พลังงานถ่านหินนะครับผมผมคิดว่า จนกว่าเราจะมีทางเก็บไฟที่ดีพอ จะด้วยแบตเตอรี่ที่ยอดเยี่ยมหรือจะอะไรก็ตามที่มันสามารถสำรองระบบไฟทำให้เกิดความเสถียรได้หรือ หรือผมไม่รู้ว่าไอ้เรื่อง ที่เขาบอกว่าขาดความถี่เชิงกลแม่งคืออะไรจนกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้นะครับผมว่าประเทศประเทศหนึ่งก็ยังควรจะพึ่งพลังงาน ถ่านหินอยู่บ้างนะครับหรือหรือหรือไม่ก็ไป เรื่องของ โรงพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ไปเลยซึ่งผมก็อ่านเรื่องนี้มาพอสมควรครับเรื่องนิวเคลียร์ผมว่าปลอดภัยนะเอาจริงๆแต่เราแค่จะติดภาพว่าแบบโหนิวเคลียร์ แม่งอันตรายอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามองด้วย fact จริงๆมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับถ้าทำแบบถูกต้องอะเนาะ ก็ anyway ครับเอาเป็นว่า ผมแค่บอกว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่มีเกี่ยวกับ พลังงานไฟฟ้า ที่ล่ม เอ้ยมันต้องพูดไงโรงไฟฟ้าที่ล่มในหลายๆประเทศใน ระดับยุโรปเลยที่เป็นเบอร์ต้นๆของการทำพลังงานสะอาดนะครับ ก็ เขาล่มได้ แต่ว่าอันนั้นมันก็เกิดขึ้นจากการที่เขาพยายามจะมูฟไป ไปพลังงานหมุนเวียนแล้ว มันเกิดปัญหานะครับก็ เรียกว่าเราก็อาจจะต้องถอดบทเรียนบ้างเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ เพิ่มตัวโรงพลังงาน เอ่อเรื่องงานพลังงานหมุนเวียน ค่อยๆเพิ่มนะครับทางรัฐบาล แต่ว่าอาจก็อาจจะมาแชร์ว่าเออประเทศไทยอันตรายไหมเหรอ อืม ส่วนตัวนะครับผมมองว่า ประเทศไทยยังไม่ถึงจุดที่มันเป็นเสี่ยงขนาดนั้นเพราะว่า บ้านเราใช้ถ่านหินเยอะ <laughs> บ้านเราใช้ถ่านหิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังงานหมุนเวียนเราใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับของยุโรปไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ใช่ไหม อย่างของสเปนอ่ะ เขาใช้เท่าไหร่นะห้าสิบ ห้าสิบกว่าหกสิบกว่าซึ่งมันเยอะกว่าเราเยอะนะครับเทียบกับของเรามัน มันเดียวเอง ก็มันเลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะมี เอ่อ ความเสถียรภาพในการไฟฟ้าสูง รวมถึงนะครับที่เราบ่นๆกันว่าสำรองกำลังการผลิตเนี่ย ที่เราต้องจ่ายค่าความพร้อมไฟที่เราต้องจ่ายค่าไฟแพงๆเนี่ย เป็นเพราะว่ามันก็คือเรื่องของเสถียรภาพไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ประเทศเราเนี่ยเสถียรภาพไฟฟ้าดีมาก แต่ค่าไฟก็แพง เพราะว่าเราต้องมาสำรองอะไรพวกนี้ มันทำให้ไฟบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะเสถียร อืม แล้วก็ ในอนาคตผมคิดว่ากว่าเราจะไปถึงจุดที่เปลี่ยนเป็นพลังงานหมุนเวียนเยอะๆเนี่ย พวกยุโรปเขาน่าจะรับหน้าให้เราเยอะแล้วล่ะครับ หมายถึง น่าจะโดนมาก่อนเราเยอะพอสมควร <laughs> ซึ่งพอกว่าเราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย เราได้บทเรียนจากเขามาเยอะ เราน่าจะถอดมาใช้ได้เยอะแล้วนะครับ ผมคิดว่าบ้านเรา เสี่ยงต่ำมากในเรื่องของ ไฟฟ้าดับในระยะยาวแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เตรียมพร้อมไว้หน่อยก็ดีครับ ใครใครจะมองว่า เฮ้ย ก็ผมอยากจะมีแบตเตอรี่ติดบ้านไว้ อยากทำระบบโซล่าไว้ ดีครับดี ผม ผม ผมไม่ได้ว่าอะไร ผมเห็นด้วย <laughs> เออ เพราะว่าผมก็ทำถูกไหม ผมว่า เออ เรา ผมแค่ไม่อยากให้หลงประเด็นครับ เพราะว่าเผื่อมีคนอ่านข่าวผ่านๆว่า อุ้ย นี่ไง เพราะว่าติดโซล่าเซลล์ หรือเพราะว่ามึงใช้พลังงานหมุนเวียนไงในยุโรปไฟเลยดับ เออ มันมี hater ในทุกวงการนะครับ รถไฟฟ้า รถ ไฮบริด <laughs> เออ เนี่ย หรือโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็มี hater นะครับ มีคนที่ไม่ชอบ แล้วก็แบบไม่มีเหตุผลนะ เขาแค่ไม่ชอบ หรือเขาอาจจะไม่ชอบเพราะเราดันทะลึ่งไปกลางอะไรเขานะ ผมเห็นเยอะ ผมอยู่ในกลุ่มรถไฟฟ้า ผมก็เห็นพวกที่มันชอบไปละลาน คนแบบว่า โอ้ เหม็นน้ำมัน หรืออะไรเงี้ย เพื่อ คุณใช้ คุณมีความสุข คุณ คุณก็ยินดีกับตัวคุณเองนะครับ คุณไม่ต้องไปตามด่าละลานเขาขนาดนั้น เขามีความสุขอย่างนั้นก็อย่างนั้น เราชอบสิ่งนี้ เราคิดถึงอนาคตเรื่องของ ส่งต่อความสะอาดอะไร เราภูมิใจในแบบของเรานะครับ เราพูดเท่าที่พูดได้ ไม่จำเป็นต้องไปแขวะเขาเนี่ยครับ เราพูด เท่านั้นก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปหาเรื่องกัน ผมไม่เห็นว่า พูดกันไปแล้วจะได้อะไรขึ้นมาเลยกับการนั่งแขวะกันไปแขวะกันมา เออ มัน <laughs> มันดู อ่ะ ก็ ว่ากันไปครับ อืม ได้ ก็เอาเป็นว่าผมแค่มา เอ่อ กางให้ฟังว่า เขาดับเนี่ย ส่วนหนึ่งมัน มันเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดไหม เกี่ยวครับ เกี่ยว ผมไม่อยากเรียกว่าพลังงานสะอาด เกี่ยวกับเรื่องพลังงานหมุนเวียนไหม เกี่ยว แต่ว่าก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น เรียกว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีที่เราจำเป็นต้องเจอก่อนที่จะไปต่อนะครับ อืม มัน มันเรียกว่าไง เป็นบทเรียน ที่ เอ่อ เขาอาจจะต้อง ปรับปรุงเรื่องตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเขารู้แล้วเนี่ย ข้างหน้ามันก็จะไม่เกิดขึ้นละ เพราะว่าแน่นอนตอนนี้มันเกิดปัญหาเขาฟื้นฟูกลับมาแล้ว หลังจากนี้เนี่ยเขาต้อง ทีมวิศวกรของเขาเนี่ยคงต้องมานั่งออกแบบ เพื่อ ป้องกันปัญหาแบบนี้นะครับ ซึ่งกว่าเราจะไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยแน่นอนเรา เราได้บทเรียนจากเขาเยอะแล้วเราก็จะมันจะไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอน ซึ่งแน่นอนครับเราอยู่ที่บ้านเราต่อไฟ เราทำระบบใช้เอง เราไม่ได้แบบ ไปสเกลใหญ่ขนาดนั้น มีปัญหาเรายังสวิตช์กลับไปใช้ ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อยากฝากแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เข้ามาฟังนะฮะ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเนาะพอดีว่า ผม ผม เห็นหลายๆคนแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหลังจากผมพูดไปถ้าเกิดมีคนเข้ามาฟังผมจะโดนเกลียดหรือเปล่านะแต่ว่าผมเห็นหลายๆคนที่ทำโซลาร์เซลล์ใช้เองอะ ชอบไม่ทำกันไฟย้อนนะครับ ชอบไม่ใส่ ซี ที กันไฟย้อน คือไฟย้อนคืออะไรคือไฟที่เราผลิตได้มันเยอะเกินกว่าที่เราใช้แล้วมันไหลย้อนไปที่มิเตอร์ทำให้มิเตอร์หมุนกลับนะครับ ซึ่งหลายคนไม่ชอบไม่ชอบใส่ผมไม่ไม่เข้าใจว่าคุณจะอยากโกง ค่าไฟอะไรขนาดนั้นนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็มีปัญหาตามมา เออบางผมเห็นแบบ เฮ้ยบางคนความคิดคุณประหลาดพอสมควรนะแบบ เออผมเห็นมีบางคนโละขายโซลาร์เซลล์ทิ้ง เพราะว่าการไฟฟ้ามาเจอว่าปล่อยไฟย้อน แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากใช้แล้ว ก็ จะขายขายทิ้ง อ่ะนั่นคือหนึ่งดอกที่ผมงงนะครับดอกที่สองก็คือ เอ่อ ติดโซลาร์เซลล์แล้วไม่อยากทำกันย้อน ถึงเวลาแต่บ้านเขาเป็นมิเตอร์ดิจิตอลซึ่งมิเตอร์ดิจิตอลมันสามารถ ดูได้ใช่ไหมว่าไฟย้อนเท่าไหร่แล้วก็การไฟฟ้าเนี่ยเขาปรับนะครับจากไฟที่ไหลย้อนก็คือคิดเป็นอีกหนึ่งหน่วยอ่ะหนึ่งย้อนมากูเก็บตังค์อะไรเงี้ย คือทั้งนั้นที่เราผลิตไฟฟ้าให้เขาแต่เขาเก็บตังค์เรานะครับก็ แล้วก็มาบ่นว่าโอ้ทำไมไม่ดีเลยอะไรเงี้ยคือคือคุณทำผิดตั้งแต่แรกอะ แล้วคุณก็ยังคาดหวังให้มันแบบ คือผมไม่รู้ว่าผมแค่มองว่า เราอยู่กันในกฎกติกาเนาะคุณ เออผมไม่รู้เหมือนกันครับหรือบางคนที่แบบมาแชร์ว่าโอ้เนี่ยโดนเปลี่ยนเป็นมิเตอร์ดิจิตอลแล้วครับเซ็งเลย แต่ปล่อยไฟไหลย้อนมาสามปีแล้วคุ้มค่าแล้ว เออมันก็ยังมีคนแบบนี้อยู่นะครับคนที่มองว่าการโกงเท่ากับเก่งโกงเท่ากับชนะ ก็ไม่เป็นไรครับนี่คือเห็นปะการ educate คือมันทำเพราะคุณยังมีความคิดกันแบบนี้มันเลยทำให้เราพัฒนาไปในจุดที่ มีความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมันยากครับตราบใดที่คุณยังโกง เขาก็ไม่กล้าทำให้มันแบบดีโดยที่เพิ่มความไว้ใจสักที ก็ฝากให้ลองเอาไปคิดดูครับคือ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอจะเข้าใจว่าผมจะสื่ออะไร เอ่อถ้า เข้าใจก็ดีครับไม่เข้าใจก็ ก็ไม่ว่ากันเอ่อแต่ละคนอาจจะมีความ <laughs> เออ เรียกไง ตรงนี้ไม่เหมือนกันแล้วกันเนาะ โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามา รับฟังนะครับทุกคน สัปดาห์นี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ